ดวงเดือนกุมภาพันธ์ ราศีสิงห์ ตัวคุณช่วงนี้จะใช้ชีวิตอยู่กับเพศตรงข้ามหรือไม่ก็เพื่อนร่วมงาน หรือมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ เข้าวัดวาอารามชีวิตต้องระวังการมีปัญหากับเพื่อนฝูงหรือพี่น้องด้วย การงานจะติดขัดระวังจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หากใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจในเรื่องงานอาจจะต้องเสียเงินไปกับการลงทุนในการปรับปรุงกิจการช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยนี้หน่อยลูกค้าช่วงเข้ามาน้อย ความรักใครที่ยังไม่มีคู่คุณจะเจอแต่คนที่นิสัยนักเลง หากคุณคบอาจจะต้องเหนื่อยใจ สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้แฟนคุณจะอันร้อน ควรเป็นฝ่ายยอมเขาและลดทิฐิในตัวเองลงและความรักจะไปด้วยกันได้ สุขภาพมีปัญหาเรื่องปากและฟันบางคนอาจจะปัสสาวะบ่อยปัญหาเรื่องสุขภาพจิต คุณมักคิดมากหวาดระแวงอันมักอ่อนไหวง่ายและค่อนข้างจะสับสน แนะนำให้ท่านไปลองฝึกสมาธิดู